ปวดแบบไหนทรมานแบบไหน นี่คือการรู้ด้วยตน และหลังจากที่เราได้สร้างบุญบารมีด้วยการรู้เห็นตามความเป็นจริง อาจารย์ก็เช็คกรรมให้มีญาณก็นับญาณเช็คให้ หลังจากนั้นแล้วแก้ไขแบบนี้นะ พูดตามเดี๋ยวมันจะได้หลุด ขอแค่มีศีลสมาธิปัญญาเชื่อมต่อกัน พิสูจน์ด้วยตนเองรู้เห็นก่อนและหลังก่อนเป็นยังไงหลังมันดีขึ้นไหมนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้บุคคลผู้เห็นความเป็นจริง บุคคลผู้ตื่นธรรม บุคคลนั้นจะเข้าใจเหตุและผล เหตุมันเจ็บ ผลของมันหายก็แปลว่าสิ่งนั้นเห็นความเป็นจริง ของคลื่นความดีที่มาอยู่ตรงหน้าท่านทั้งหลาย เพื่อช่วยเหลือเพื่อชี้นำบุคคลเหล่านั้นเป็นบุคคลปรารถนาชาติสุดท้าย ชาติสุดท้ายเดินไม่ถูกไม่ได้ไปนะ เราถามว่าคนชาติสุดท้ายนี่ต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้ามีบุญสัมพันธ์ไม่ต้องทำอะไรยากเลย มีวิบากเราจะเอาออกให้ แล้วตอนนี้มันเป็นยุคดิจิตอลมันไม่ยาก เพราะฉะนั้นอาจารย์มีบุญได้มาเหยียบผืนแผ่นดินที่นี่แล้ว ก็แปลว่าท่านทั้งหลายก็เป็นคนบุญคนบุญ เมื่อมาพบเจอกันก็อยากเยียวยาช่วยเหลือกัน เพราะปรารถนาให้ท่านทั้งหลาย มีความสบายกายสบายใจ เพราะฉะนั้นทำให้ถูกขั้นตอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้ศักดิ์สิทธิ์เห็นความเป็นจริง เกิดปัญญาเห็นธรรมนี่คือการแสดงธรรมง่ายๆนะง่ายๆ เพราะฉะนั้นไม่มีใครหนาพูดแล้วเบา โลกใบนี้ทันทีด้วย ทันทีด้วย พูดเสร็จปุ๊บเห็นความเป็นจริง บางสิ่งบางอย่างกรรมเพียงเล็กน้อยนี่คือการยกตัวอย่างของการกระทำเก่า เพราะฉะนั้นผู้ปรารถนาไม่อยากเกิดแล้วก็แปลว่าไม่อยากทำไม่ดีแล้วทำยังไงถึงจะรอดพ้น เพราะทุกคนต้องทำของตัวเอง อาจารย์เป็นผู้ชี้นำอาจารย์เป็นผู้ช่วยเหลือ แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ทำอาจารย์ก็จะช่วยไม่ได้ และสิ่งเหล่านั้นมันจะเสียโอกาสของคนบุญ เพราะคนบุญที่ได้พบเจอกันเหมือนมีบัตร VIP เราจะได้เดินสะดวกสบายในชาติสุดท้ายนะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเบาสบายหมดทุกคน เพราะแรงบุญได้ดึงได้เหนี่ยวนำมาพบเจอกัน อยากให้ทุกคนสุขกายสบายใจรู้เส้นทาง รู้การแก้ไข เวลาติดตามเวลากดไลค์กดแชร์ บุญจะได้ก่อเกิด เพราะตอนนี้มันสร้างบุญง่ายนะ สร้างบุญกับอาจารย์ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองเลยนะอ่ะท่านพี่
ว่าตามนะ อาจารย์ครับขอโทษครับ
อาจารย์ครับขอโทษครับ สาธุ
ว่าต่ออาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
อาจารย์ครับยังเหลืออยู่ครับ
ดึงไปนะใช้จิตนะจิตของเราดึงคลื่นไปนะตรงไหนนะตรงเข่าไม่สบายเอาท่านทั้งหลายนั้น นะอภัยให้กันเถิดนะ มารับบุญกับอาจารย์และน้องหญิงนะ
สา
สาธุ